วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเก้าสอง ถนนวารีราชเดช หมู่ ห้า บ้านสองคอน ตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์กรภัทร ศรีชนะ ผู้จัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ นายธีระกุลชวะ ผู้อำนวยการวิทยาลัย ดอกเตอร์อภิญญาศรีชนะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวนภัสพรกาลจักร รองผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรและความร่วมมือ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ปัจจุบันวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ จัดการเรียนการสอนในสองหลักสูตร ได้แก่ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ทั้งระบบปกติและทวิภาคี ประกอบด้วย สี่ ประเภทวิชา หนึ่ง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชายานยนต์ โดยมีขอบข่ายสาขาวิชา คือเพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีสมรรถนะทางเทคนิค และการแก้ไขปัญหา วิเคราะห์ปัญหา ตรวจ ซ่อม บำรุงรักษารถยนต์ รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ รถบรรทุก และรถบัสตามระยะทาง บริการงานระบบยานยนต์ งานเครื่องจักรกลหนัก ระบบปรับอากาศยานยนต์ บริการระบบต้นกำลังอุตสาหกรรม และสามารถวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ได้ด้วยตนเอง สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และมีความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ ตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ประยุกต์ใช้เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ในงาน ด้านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ออกแบบ วิเคราะห์งาน พัฒนาซอฟต์แวร์ สร้าง ปรับตั้ง ควบคุม แก้ไข และบำรุงรักษา บุคคลที่ประกอบอาชีพในสาขาวิชานี้ สามารถปฏิบัติงานช่างอิเล็กทรอนิกส์ในสถานประกอบการ และประกอบอาชีพอิสระ ให้ความรู้และทักษะเพื่อศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น พร้อมทั้งปฏิบัติงานตามแบบแผนข้อกำหนด คู่มือ มาตรฐานการทำงาน ตามหลักความปลอดภัย ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร สามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนี้ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างควบคุมด้วยระบบโปรแกรม Mabel Logic Controller ช่างควบคุมหุ่นยนต์ นักพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์อัจฉริยะ นักพัฒนากระบวนการผลิตชั้นสูง ช่างติดตั้งระบบอัจฉริยะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้า เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะความสามารถในการออกแบบ ติดตั้ง ควบคุม ตรวจสอบ วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหา บำรุงรักษา งานด้านอุปกรณ์ไฟฟ้า และจัดการงาน ในงานระบบไฟฟ้าภายในอาคาร และภายนอกอาคาร งานระบบไฟฟ้าตู้ควบคุม งานระบบไฟฟ้าและข้อขัดข้องในงานไฟฟ้าอุตสาหกรรม งานระบบเครื่องปรับอากาศ และเครื่องทำความเย็น ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนี้ ช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ช่างควบคุมด้วยระบบโปรแกรม ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม ผู้ปฏิบัติงานเดินเครื่องบำรุง สาขาวิชาช่างก่อสร้าง จัดอยู่ในสาขาวิชาชีพ อุตสาหกรรมก่อสร้าง และการผังเมือง โดยมีขอบเขตสาขาวิชาคือ การปฏิบัติงานด้านการเขียนแบบ และประเมินราคา งานก่อสร้างและโครงสร้างอาคาร บุคคลที่ประกอบอาชีพในสาขาวิชาชีพนี้ ทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารพักอาศัย งานระบบสาธารณูปโภคของหน่วยงานราชการ หรือสถานประกอบการเอกชน ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสาขาวิชาช่างก่อสร้าง สามารถประกอบวิชาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนี้ ผู้ประกอบอาชีพ ช่างเขียนแบบก่อสร้าง ช่างประเมินราคา ช่างสำรวจเพื่อการก่อสร้าง ช่างควบคุมงานก่อสร้าง นักปฏิบัติการภายในห้องทดสอบวัสดุด้านวิศวกรรม ช่างเขียนแบบจำลองสารสนเทศอาคาร ช่างจัดทำอาคารให้สมบูรณ์ ช่างติดตั้งระบบโครงสร้างสำเร็จรูป พนักงานขายวัสดุทางด้านงานก่อสร้าง เจ้าพนักงานและข้าราชการในหน่วยงานของข้าราชการได้ สอง ประเภทอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถตัดสินใจวางแผนและแก้ไขปัญหาที่ไม่คุ้นเคยหรือซับซ้อน และเป็นนามธรรมในงานอาชีพธุรกิจดิจิทัล การประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะทางวิชาชีพ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการแก้ปัญหา และการปฏิบัติงานธุรกิจดิจิทัล บริหารจัดการประสานงานและประเมินผลการปฏิบัติงาน อาชีพธุรกิจดิจิทัลด้วยตนเอง วิเคราะห์และออกแบบประยุกต์ใช้นวัตกรรมธุรกิจดิจิทัล ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนี้ นักวิเคราะห์ออกแบบระบบ นักพัฒนาระบบ นักทดสอบระบบ นักออกแบบกราฟิกสำหรับเว็บไซต์ นักพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นักสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ สาม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาบัญชี จัดการอยู่ในสาขาวิชาชีพ การเงินและประกันภัย อาชีพผู้ปฏิบัติงานด้านบัญชี โดยมีขอบเขตสาขาวิชา คือมีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน เกี่ยวกับผลขาดทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ด้านเครดิตของลูกหนี้ และหนี้ศูนย์ การวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือ ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสาขาวิชาการบัญชี สามารถประกอบวิชาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนี้ อาชีพผู้ปฏิบัติงานด้านบัญชี พนักงานธุรการ พนักงานธุรการบัญชี พนักงานการเงิน ผู้ช่วยพนักงานบัญชี พนักงานบัญชีสต็อกสินค้า เจ้าหน้าที่บริหารจัดการสาขา พนักงานฝ่ายสินเชื่อ เจ้าหน้าที่บัญชี ประจำสำนักงานบัญชี สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก หลักสูตรทวิภาคี สาขาวิชาจัดการธุรกิจค้าปลีก เน้นให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ เสริมสร้างทักษะการปฏิบัติงานได้จริง พร้อมกับการหารายได้ระหว่างเรียน ซึ่งวิทยาลัยได้มีความร่วมมือกับบริษัทในเครือ ทำการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาระบบทวิภาคีอย่างต่อเนื่อง เมื่อสำเร็จการศึกษา สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ทั้งภาครัฐและเอกชน และสามารถทำงานในสถานประกอบการด้านธุรกิจต่างๆได้ สี่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม โดยมีขอบเขตสาขาวิชา คือการบริหารงานบุคคลในงานโรงแรม เทคนิคการสื่อสารในงานโรงแรม การอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในงานโรงแรม อาชีวอนามัยและความปลอดภัยในงานโรงแรม ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว กลุ่มอาชีพการโรงแรม สาขาวิชาการโรงแรม สามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนี้ ผู้จัดการ รองผู้จัดการ และเป็นพนักงานบริการส่วนหน้าของโรงแรม พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม และผู้ปรุงอาหารตะวันตก ผู้จัดการวิทยาลัย
มีงานทำนะครับ
พร้อมทีมผู้บริหาร ผู้มากประสบการณ์ในการทำงาน ทั้งด้านวิชาการและกิจกรรม มีปณิธานที่มุ่งมั่น ที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาทักษะฝีมือ ให้กับลูกหลานในเขตอำเภอกุดชุม และอำเภอใกล้เคียง ภายในวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ มีการจัดกิจกรรมต่างๆ นอกเหนือจากด้านวิชาการให้แก่นักเรียนนักศึกษา อีกทั้งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ส่งเสริมกิจกรรมช่วยเหลือสังคมในด้านจิตอาสา และบูรณาการให้สำเร็จการศึกษา เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรู้ และมีทักษะวิชาชีพ ได้มาตรฐานระดับสากล เป็นที่ยอมรับของสังคม เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันในระดับอาเซียน มุ่งเน้นการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ยังคงมุ่งในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชาการ